วันนี้มาทำอะไรครับผู้กัน
วันนี้มา Happy Birthday น้องสีน้ำค่ะโอ้ยนั่งดีๆหน่อย อยากนอนแล้ว
อ้าว
เฮ้ยไปนอนบนห้องนอนไป ไม่ไม่นอน ซุ่มซ่าบอะค่ะ
<laughs> โอเค
ได้ยินอยู่นะ ได้ยินอยู่นะ
พร้อมหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ย้อน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday โอเคครับ เดี๋ยวจะให้พี่ผู้กันช่วยอวยพรให้กับสีน้ำหน่อยครับ
ขอให้สีน้ำผมวันนี้ด้วยนะ
ให้ผมผอมเหรอ แล้วยังไงอีก
แล้วก็ขอให้อย่าดื้อมากซุ่มซ่าม
อ้าว <laughs> นี่คือดื้อใช่ไหมเนี่ย
ก็จริงที่สีน้ำเป็นอย่างนั้นนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วก็ขอให้เป็นเด็กดี
ใช่ เป็นเด็กดีรักคุณพ่อคุณแม่เยอะๆ
โอ้ย
มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า <laughs> เอาพี่ผู้การอวยพรอีกหนึ่งข้ออยากให้มีอะไร
ขอให้สีน้ำอย่าฟุ่มเฟือย
อ่าสีน้ำได้ยินหรือเปล่า อย่าฟุ่มเฟือย นั่งดีๆครับ ใจเย็นๆโอเคมา สองห้องสุดท้ายครับ
มา
Happy birthday to you โอเคครับ สุขสันต์วันเกิดครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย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 นะจ๊ะนะจ๊ะ